นะครับอ่ากล่าวเปิด กล่าวถึงรำลึกคุณคณาจารย์นะครับ แล้วก็ความภาคภูมิใจของคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับก็เรียนอาจารย์โรจน์นะครับ อาจารย์บรรจง อาจารย์สุวิทย์นะครับ อาจารย์เกื้อ อาจารย์หญิง นะครับ อาจารย์วรังคณา อาจารย์เอนะครับ อาจารย์ชัยวัฒน์ นะครับ และก็อาจารย์หลายท่านนะครับ พี่จิ๋ม และก็น้องๆนะครับ บัณฑิตมหาบัณฑิตทุกท่านนะครับ ผม รหัสห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์เหมือนอาจารย์สุรเชษฐ์นินทาเมื่อกี้นะ ตอนห้าศูนย์แล้วก็ <coughs> ผ่านเงื่อนไขสอบวิทยานิพนธ์และก็ ตีพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภา นะครับ สภามหาวิทยาลัยนี้อนุมัติปริญญาในวันที่ สาม มิถุนายน นะครับ ก็เรียกว่า หนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์เป็นชั่วโมงที่ ที่ผ่านกระบวนการเนี่ย เพราะว่ามันหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตั้งแต่ปี ห้าสิบเนี่ยอาจารย์ปริชาติเนี่ยเป็นคนแนะนำนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนทำงานทางด้านสังคม งานลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอาจารย์อาจารย์ปริชาติที่แนะนำผมก็มาเรียน นะครับ และก็มีอาจารย์สัญชัยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ระยะ ระยะตั้งแต่ปี ห้าสิบจนถึงปีนี้นะครับ ประมาณหกปีหกปีที่เป็นใช้เวลา เขาเรียกว่าใช้เวลาระเบียบของบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยเต็มหกปี นะครับ และก็ส่วนใหญ่เวลาที่เข้ามาเรียนที่นี่ก็จะใช้ ห้องสัมมนาเรียนคุยกับน้องๆทั้งป.โทและป.เอกนะครับก็จะใช้ เวทีนี้ครับเรียน เพราะว่าลงแขก ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ชีวิตเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับชีวิตในการที่จะจบนะครับ จบปริญญาไม่ได้เปลี่ยนมากเปลี่ยนแค่มีชื่อนำหน้า จากนายนี่เป็นด็อกเตอร์นฤทธิ์เท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็งานก็ทำงานมาต่อเนื่องนะครับ และก็หกปีเนี่ยอยู่ในคณะสิ่งแวดล้อมเนี่ยแต่ว่ายังทำงานช่วยเหลืองานคณะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนะครับก่อนหน้านั้นก็ยังทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับมีหลายกลุ่มนะครับที่สนใจคณะสิ่งแวดล้อมเยอะ นะครับ คนที่ทำงานแล้วเนี่ยมาเรียนเสาร์อาทิตย์ก็มีนะครับ น้องๆที่เพิ่งจบมาก็มีนะครับ ที่จะเรียนเนี่ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า การที่คณะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีบทบาทต่อสังคมที่ผ่านมานี่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเขานึกถึงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะนึกถึงคณะนะครับ และก็หน่วยงานต่างๆก็จะนึกถึงคณะพวกเรานะครับรวมถึงนึกถึงอาจารย์รวมถึงนึกนึกถึงนักศึกษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ความภูมิใจที่ได้มาเรียนคณะนี้และก็จบคณะนี้เนี่ยเป็นความภูมิใจที่เบื้องต้นนะครับเพราะว่าผม ตั้งใจที่จะเรียนนะครับจบผมจบคณะวิทยาศาสตร์ เมื่อปีสองแปด หลังจากนั้นประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ย ไปต่องานไปต่อเรียนต่อด้านสังคมและก็มาเรียนต่อด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพราะฉะนั้น เรียนสิ่งแวดล้อม ก็ต้องดูภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่นี่สอนเรื่องของการดูภาพรวม นะครับ สอนการทำงานให้เห็นภาพรวมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าความภูมิใจขนาดนี้ผมคิดว่ายังมีอนาคตที่ต่อไปข้างหน้าเยอะแยะมากมายและก็คิดว่าตอนนี้นะครับ นักศึกษาปอเอกเนี่ย ค้างท่ออยู่ประมาณเกือบร้อยคน จบมาแค่สี่คนนะครับแต่ว่าค้างท่อเนี่ยหมายถึงว่ายังไม่จบเนี่ยเกือบร้อยคนนะครับเพราะฉะนั้น เกือบร้อยคนเนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็คิดว่าขณะนี้เนี่ย น่าจะมีอาจารย์มีคณาจารย์ และก็มีนักศึกษาเนี่ยพยายามที่จะทำให้ บัณฑิตดุษฎีเนี่ยของสิ่งแวดล้อมเนี่ยจบมาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับและก็เป็นความภูมิใจของคณะเป็นความภูมิใจของมหาลัยนะครับและก็เป็นความภูมิใจของประเทศชาติด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ